สะบั้นรัก 3 ปีหลบหน้าเจอไม่ได้ อ๊อฟ ศุภณัฐ พูดแบบนี้หลังถูกแม่ค้าทักให้กลับไปหาธัญญ่า ทุกวันนี้หลบจนไม่รู้จะหลบยังไงแล้ว เจอไม่ได้ แม่ค้าเชียร์ให้ง้อผู้หญิงดีหายาก นิกกี้ถามอ๊อฟงอนไหมกอดธัญญ่า ดีใจเห็นมีความสุข อ๊อฟ ศุภณัฐ มาออกรายการซุปตาพาตะลุย โดยมีช่วงหนึ่งขณะอยู่ในตลาด นิกกี้ ณฉัตร พิธีกรแซวถามทำไมต้องหาแฟนใหม่หน้าคล้ายคนเก่าเพราะอะไร แม่ค้าเชียร์ให้ไปจีบคนเก่า คนเราผิดพลาดกันได้ ผู้หญิงดีๆหายาก ธัญญ่าคนดีกตัญญู นิกกี้พร้อมอยากจะช่วยถ้าจะง้อจะได้โทรในรายการ ก่อนเปิดใจกับนิกกี้ ณฉัตรถึงเรื่องราวความรัก โดยนิกกี้ถามแซวอ๊อฟกอดแฟนเก่างอนไหม หลังธัญญ่าอาสยามมาออกรายการนิกกี้แล้วสวมกอด ซึ่งล่าสุดอ๊อฟมาออกรายการตอบว่ายินดีด้วย ทำให้เขามีความสุขในตอนนั้น คนรักจริงเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย โดยอ๊อฟบอกว่าตอนนี้โสดไม่มีใครเลยจริงๆ นิกกี้ถามว่าถามตรงๆหลุดได้ไง อ๊อฟได้ตอบว่าเกมเพราะความฉลาดของสุภาพสตรี เขามีเซนส์ เขามีวิธีการของเขา ต่อให้ไม่มีการมาจับผิดหรืออะไร เราก็ไม่อยากเลิกกับเขาหรอก เพราะว่าเขาดีที่สุด เฮิร์ต กินไม่ได้นอนไม่หลับ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยอกหัก ไม่เคยเป็นแบบนี้ อ๊อฟเผยด้วยว่าตอนนี้ทำให้รู้สึกความโสดมันอาจจะเหมาะกับเราที่สุดตอนนี้ก็ได้ เรารู้ความรักเราเป็นยังไง กำลังเรียนปริญญาโทก็เครียดมาก เวลานอนแทบไม่มี ยังมีงานพิธีกร ละคร2เรื่อง อาจจะส่งผลไม่ดีกับความรัก ตอนนี้ยังไม่คิดจะรักใครเลย ยอมรับว่าตอนนั้นทัวร์ลงมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา เรายอมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ พอเรื่องซีเรียส เลิกไปแล้วแต่เรายังรัก ก็ถูกด่าไป 80% เราก็ยอมรับความจริง ผ่านมา 2-3 เดือนอยากกลับไปไหม ก็ความรับผิดชอบ เคยรับปากสัญญา ถ้าข้ามเส้นแล้วต้องรับผิดชอบความรู้สึกตัวเอง เป็นโสดดีกว่า เราไม่พร้อมเอง ก่อนอ๊อฟบอกนิกกี้ว่าโทรให้หน่อย แล้วรีบบอกว่าพูดเล่น ทุกวันนี้หลบจนไม่รู้จะหลบยังไงแล้ว เคยไปฟิตเนสแล้วเจอรถเขาจอดอยู่ เราหวนกลับบ้านทันทีเลย บอกเทรนเนอร์เลยไม่ไหวเจอไม่ได้ เจอแล้วเรารู้สึกผิด ได้ขอโทษในวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน มันก็สมควรในเหตุผลนั้น ไม่มีใครทนได้หรอก เราต้องยอมรับมัน